อ่านะครับ อยู่กับสองพรานอีสานนะครับวันนี้ก็ เขาให้ครับวันนี้ ฝนตกนะครับเนาะ ไถมันบ่ได้ก็มาไถนาครับผม ก็เอาไปครับวันนี้ก็สิเป็นยังไงครับบรรยากาศเดิมๆนะครับผม ก็บ่ได้มาจับรถแบบนี้โดนแล้วนะครับผม พอสมัครใส่แต่รถไถเนาะรถไถใหญ่รถไถสมเพิ่นนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็จะใส่หัวหมูนะครับ โอเคครับผม ครับวันนี้ก็อยู่หน้านะครับผมก็มาไถนาสองไร่นะครับ นี่ ก็รถรถใหญ่ลงบ่ได้นะครับมันโลมแห้งนะครับ เป็นอีแต๊กแทนนะครับ บรรยากาศนะผมบ่ได้จับโดนแล้วครับก็ไถบ่ค่อยเป็นคือกัน ก็ไถแบบปีนออกนะครับผม กบหญ้านะครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับผมมื้อนี้บ่มีหยังหลายนะครับไถนา ตามภาษาวัยรุ่นเกษตรกรนะครับผม ฝนดีครับปีนี้ฝนดีแฮง อ่าเรื่อยๆนะครับผม อ่า นะครับผม เรื่อยๆครับมื้อนี้ ผมก็จะตัดไม้ส่วนนี้นะครับลงสานะครับ ให้ปลามันอยู่นะครับผม ไม้ซุ่มนี้นะครับ เป็นเหือไม้ลากมานะครับ ตัวนี้ก็เพิ่นก็จะไถไปเรื่อยๆครับเพิ่นเมื่อยก็จะมาเปลี่ยนกันนะครับผม ผมก็จะหน้าที่ของผมตัดไม้ต่อไปเขาก็ไถต่อไปนะครับผม ไปพี่น้องจังหวะกันไหมครับผม โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง กับข้าวเที่ยงเขาครับเพิ่นไถนาไปเพิ่นจับได้บ่หั่นไปเบิ่งกันครับว่าเป็นอีหยัง ฮ่าฮ่าฮ่า รอดตายแล้วครับมื้อนี้ <laughs> นี่ก็สุมฟังนะครับมันหก สุมออกนะครับฟังสานะครับผม ก็อยู่หน้าเจ้าของครับมื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนเนาะ คนละอันครับ ใส่ใส่ได้ยัง ได้ยังได้ยัง <laughs> ได้ปลาครับพี่น้อง เอาเบิ่งเอาเบิ่ง เกี่ยวถามเบิ่งปลาเพิ่น นี่นะครับไม่เลือดซุ่มเรือแล้วว่างั้นนี่นะครับตัวนี้ก็จะถิ่มลงสานะครับให้ปลามันอยู่ ตัวนี้ก็ไปเผาทานต่อไปครับผม นี่ไว้เฮ็ดเสาหน้า <laughs> แต่ต้นไม้ในหน้านี่นะครับมันหล่ม พายุนะครับผมเลื่อยออก ว่าอย่าง โอ้ <laughs> เออผมว่ามันมีอีหลีเด้นี่ เดี๋ยวสิไปย่างน้ำก้น
เรื่องไถไปนี่นะเอารถไปตั้งลำใหม่ ดูดย่อยมาแสดงว่ามันถือล้อล้อตะขาบ
โอ้นี่นะกับข้าวเที่ยง <laughs> ว่าข้าวกัง นี่กับข้าวเที่ยงครับพวกนี้ จำเจียว ผมเศร้าเมื่อยก่อนบ่ เศร้าเมื่อยก่อนละจะเข้า
ทำไมพักก่อนพี่น้องเอ้ย
เอ อ
ที่เลี้ยงอันรัดไร
เมื่อยเมื่อยพี่น้อง บ่ได้ไถโดน บ่ได้บายโดน โอ้โอ้โอ้ นี่แหละครับประมาณนี้แหล้วครับไถเป็นแนวบ่เป็นแนวแล้ว เนี่ย ว่าสิกาวไปย่างไทย โอ้ย่างไทยนี่ตัวมุบเมื่อยแห้งครับ บ่ไหววะ เนี่ยตอนนี้ก็จะเฮ็ดกับข้าวกินกันแล้วผม มีออกไปเอาตำบักฮุงอยู่ เฮ้ยไม่ออกว่าซั่น แม่บ้านนะครับ นะบรรยากาศบ้านๆนะครับผม ตอนนี้ก็รถเวียนโพนอยู่นะครับ ตีนโพน นี่นะครับเรื่อยๆ ก็พอมีป่าอยู่ครับในนาแต่น้ำมันขุ่นแห้งนะบ่เห็น นะครับ นี่ก็ว่าสิว่าลองหว่านแหในหนองนี่เบิ่งนะครับดังไฟ ดังไฟเถื่อได้แนวมาปิ้งนะครับ จัดครับประมาณนี้แล้วครับผมคลิปนี้ นี่ครับก็เหลือโซนนี้นะครับไทยอีก ตีนปลายางนี่แหละครับผม นี่แหละ นะครับ ไปลุยกันครับผมพี่น้อง เผาขา เผาขากินกับตำบักหุ่ง
อู้ถ่ายคนเดียวอุ้ย
อันเป็นไอ้อันจังไหนบ่ครับคือคือลงลง มามาพี่น้องยี่เขาเทียงนำกันครับผม
โอ้
พุ่นละครับรถไถเห็นอยู่บ่เห็นแต่หาง เอ้ยถ่ายเบิ่งดอกตอนเอาขึ้นเดี๋ยวขึ้นแนวใดอู้
แกะออกแกะออก
เมื่อไร
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เมื่อไรพี่น้องนะกินข้าวกันพี่น้อง
ลาบหมูจ้า
โอ้กี่เขากันครับจังว่ากันไหมเดี๋ยวรถไถขึ้น
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งลาบหมูครับ
มากินนำกันจ้า
เมื่อไรพี่น้อง
เท่เท่เท่หิวเขาเอ้ยบ่เมื่อยนะเมื่อยนะโอ้ยเอาได้ไม่พอก็ตอนเอารถขึ้นด้วยพี่น้องกี่เขากัน
แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว แม่ของนมนั้นได้โทรศัพท์มาบอกว่า
สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เราคือจากตมนะครับจ้า
ตนนั้น ได้เสียชีวิตแล้ว มีอาการเกร็งและยังกำกำไลไว้แน่น
แจ๋ว อีกเยอะ มันมันครับวันนี้พี่น้อง
คนมา เป็นอย่างหนึ่งเขาดาวลง บอก
วันนี้ ก็เลยเอิ้นพี่ใหญ่มา ลากถึงครับ จนปัญญาแล้วครับผม
อ่าเลยครับพี่น้องหน้าซองไรแต่วัดมือนะครับผม ไก่สิแล้วละนะครับ พอกันรถบติดตมใครอยู่ครับ รถติดตม มันเป็นคล้ายๆบวกครับพี่น้อง เพื่อกระไทยนี่เดี๋ยวก็ติดอีกครับจังหน่อยนี่เบื้องส่งเลย จัดไปครับ ผ่านนั่น นี่ครับ สภาพครับพี่น้อง ขอไปนะครับตอนยกตอนเอายีสมมายกบ่ได้ให้เบิ่งนะครับผม ใส่สลิงยกนะครับผม นี่นะไม่ค้นมามันเป็นบวกครับอยู่นี่นะ นี่ไถมาแล้วตกเปะเลยครับ มันเป็นทางน้ำเก่านะครับอยู่นี่ มันอุดไว้มาตกลงนี้นะครับเป็นน้องเลยอยู่นี่ นี่นะครับ มันบ่ค่าที่ตรงกับสีแล้วก็แล้วล่ะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะครับผม ไถนา นะครับ ซึมซับบรรยากาศบ้านๆครับผม ส่วนนี้ก็ยังไม่ต้องไปหากินนะครับยังว่างยัง ยังอยากเวียกอยู่นะครับผม เพราะว่าคลิปนี้เสียออนกันหลายมืออยู่แล้วครับผมว่า เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันเขาบ่ถึงนะครับผมบ่มีคู่สายแถวนี้เลยครับ นี่นะครับผม ไถนา ฝานหัวหมูนะพี่น้อง ช้างเหล็กครับรุ่นเก่า นี่นะครับก็ซ้ำเห็นนี่นะครับ ไถแบบใดก็ได้นะครับบ่ได้ซีเรียสนะครับผม ไถกบหญ้านะครับผม ค่าค่า ลมน้ำนะครับ ลมมืน นี่นะผมก็จะไถมาแล้วนะครับผม ก็ มื้อนี้ก็คือสิซ้ำนี่นะครับผมก็จะไถไปเรื่อยจนมันจะแล้วหมดแล้วครับผม ไถนานะครับผม ดื่มน้ำอีกแล้ว เอาใกล้สิแล้วละ เอ้ยฟังนะครับน้ำไหลทางคุณ หัวหมูหัวหมู ทางแกน มองรถใหญ่ไปเที่ยวครับรถอีสมเที่ยว ก็ปลูกมันเสร็จแล้วโอ้ มันกำลังงามครับยอดเหี่ยวเลยว่าถือเหียงเนาะอยู่เนาะ ถือข้อมูลมาจาก จะได้ครับนายเอาไปหอดมือแรงพุ่นละ นะครับผม ไปโอเคครับคลิปนี้ก็ สรุปนะครับกับบ่ได้ลงนะครับส่วนของทางพุ่นนะครับมันหลุมมันโลมแห้งนะครับผม เพราะว่าเคยเอา ไอ้รถสมมาไถแล้วนะครับตัวหนึ่ง ใส่ฟันบุกเบิกเปิดนาดินนะครับมันเลยโลมแห้งนะครับรถไถรถอีแต๊กไปบ่ได้นะครับไปบ่ได้หมดบัดนั้นเลย ก็จะเอาแค่ส่วนน้อยๆนี่นะครับแล้วก็จะกลับนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมบรรยากาศบ้านๆเนาะพี่น้องก็อย่าว่ากันนะครับผม ก็เบิ่งนะครับเทื่อมีคนขึ้นฮอดบ้านเนาะครับผมก็เบิ่งสองทางนี้ได้นะครับผมก็ฝากช่องพรานอีสานไปนำครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ เมื่อยครับเบิดมือเอารถขึ้นจากตมเมื่อยแล้ว